ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับเริ่มรีวิวกันเครื่องเสียงครับผมครับวันนี้ ผมจะปลุกสองชุดครับขึ้นมาให้ลูกค้าดูอีกหลังจากที่เรารีวิวมานานแล้วครับเพราะว่าเพิ่งมีสินค้านั่นเองครับผมครับฝั่งนี้ครับชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมครับฝั่งนี้อะไรที่หายไปเพิ่งกลับมาครับ นี่ตัวกลางแปดนิ้วครับผมครับผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะทำต่อหรือเปล่าแต่ทนความเรียกร้องลูกค้าไหวครับก็เลยทำมาครับตัวนี้เขาเรียกว่ากลางตัวแปดนิ้วครับผมจากแต่ก่อนผมทำครับผมทำเพราะอะไรรู้ไหมครับตะแกรงตัวนี้เหลือครับผมครับก็เลยทำตู้นี้มาใส่ตะแกรงตัวเนี้ยเลยทำราคาถูกให้ทีนี้ทำไปทำมามันขายดีครับจะขึ้นราคาก็จะขายยากผมก็เลยยอมขายราคาเดิมนั่นเองครับผมครับสกลางแปดนิ้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผมชอบมากเสียงแบบพูดง่ายคือถ้าเราพงวัดไม่สูงเนี่ยเวลาเราพูดไม่เนี่ยง่ายมากครับผมพูดง่ายๆเบาๆก็ออกบทครับผมครับได้ไปด้วยสองใบงานไม่อัดทั้งหมดสลับเสียงกลางครับตู้เบสผมให้ bandpass ไปทำไมผมให้ bandpass ครับเพราะว่าผมต้องการให้ความนุ่มลึกของเสียงครับนี่ลากไปกับพื้นอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ในการฟังในบ้านเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากครับเปิดแรงเปิดเบาเนี่ยทั้งกลางทั้งเบสเนี่ยเอาอยู่แน่นอนสำหรับสองตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านสำหรับชุดนี้ครับผมครับไปมาดูฝั่งนี้ฝั่งเนี้ยเพิ่มมา หนึ่งพัน ครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านคือถึงแม้จะเป็นสองกับสองเท่าเหมือนกันนะครับผมครับแต่เสียงคนละแนวครับฝั่งนู้นได้หวานฝั่งนี้ได้ดุดันครับใครชอบแนวสไตล์เล่นสดเนี่ยแนะนำฝั่งนี้ครับผมกับสิบห้านิ้วเทอร์โบเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากสิบห้านิ้วเทอร์โบไม่ธรรมดาครับดูความลึกของตู้ครับ เพราะว่าผมออกแบบมาให้ได้เสียงที่ต้องการเพราะว่าสิบห้านิ้วเนี่ยมันดอกเล็กอยู่แล้วเราต้องการให้มันมีลูกแข็งลูกกระชับลูกพุ่งเนี่ยเราก็ต้องออกแบบตู้ได้ครับโดยผมเลือกใช้สิบห้านิ้วเทอร์โบเป็นตัวใส่ดอกสิบห้านิ้วตัวนี้นั่นเองครับได้ไปด้วยสองใบสลับตัวนี้ครับผมครับเสียงกลางครับแนวเทอร์โบมาแข็งแล้วครับผมครับกลางก็ต้องสไตล์แข็งด้วยครับเลือกเป็นคอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วสองตู้สลับตัวนี้ครับผมครับดอกทำไมผมเรียกว่าแข็งครับดอกตัวนี้เป็นดอกลำโพงรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับผมครับโทนเสียงเนี่ยชุดนี้ก็ดังแบบสไตล์รถยนต์นะครับผมครับแบบปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ครับผมครับนี่แหละครับสองชุดคนละแบบตู้ลำโพงมาแล้ว mix ทั้งสองชุด ได้ mix รุ่นเดียวกันครับผมครับ mix ตัวเนี้ยตามความเป็นจริงต้นทุนแพงกว่า mix ตัวเก่าที่ผมเคยมาแต่ ผมอยากให้ลูกค้าได้ของที่ดีเห็นไหมครับการดีไซน์ออกแบบถือว่าเป๊ะมากไม่ว่าเป็นด้าน อี คิว ไหมครับหนึ่ง สอง สามปรับได้หมดครับผมครับเอฟเฟกถือว่าหวานมากฟังก์ชันการใช้งานครับหรือการออกแบบเขาเนี่ยถือว่าสวยมากสลับ mix ตัวนี้ครับผมครับไปกับสองชุดนี้ได้เลยครับผมครับได้ไมค์ไปด้วยหนึ่งตัวนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากสลับชุดนี้เดี๋ยวผมจะพูดไมค์ให้ฟังนะแบบซ้ายขวาว่ามันเป็นยังไงครับผมครับ
โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนขบวนกันเพื่อนงานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเขาคู่แข ขันตัดสะพันทางหลังปีลมเพลงนี้ สุกี้มันและสัมพันธ์น้องแกในสายแน่นสุขอยู่สู้เจ้ามันพี่ส่วนว่าพี่น่ะสดดีทรมานน้ำบานหัวใจเราได้ทนเอาเพียงเขาเอาคำขวัญลงสั่งหัวอย่าฟังป่ามังให้ห่างห่างคุณพี่แต่ว่าพี่ไม่คิดที่ทนถึงสติเป็นแนวต้องจะได้พ้องจะไว้
มาครับทีนี้ผมจะมาทดสอบไมค์ครับว่ามันต่างกันยังไง แปด นิ้วกับ หกจุดห้า ครับ จะฟัง แปด นิ้วก่อนนะครับผมครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบมาฝั่งนี้ครับทีนี้ครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เห็นไหมครับรูปร่างเสียงก็ถือว่ามีความต่างกันมาก เพราะว่าตัวเนี้ยแปดนิ้วแล้วก็ด้วยตู้ที่เขาเป็นติด horn load ด้วยหนึ่งครับทำให้โทนลูกไม้เนี่ยมันจะเหมือน horn load นิดหน่อย ฝั่งนี้ตู้หน้าเปิดเนี่ย มันก็จะออกสไตล์แบบแข็งๆนะครับเพราะว่าดอกรถยนต์ครับไม่ใช่เสียงไม้เนี่ยจะแข็งอัตโนมัติทันทีทั้งๆที่เราไม่ทำ อี คิว อะไรครับผมครับสองชุดสองราคาก็เลือกได้สำหรับสายหวานฝั่งเนี้ยฟังแบบชิลสบายๆฟังแบบพอดีนั่งกินข้าวเนี่ยแนะนำฝั่งนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้าน สายกลางแจ้งสายแรงๆสายชอบโถแข็งๆแนะนำฝั่งนี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมคุณครับผม